มีคนเคยกล่าวไว้ว่าผู้คนมักคิดว่าชาติแรกที่ nazi เยอรมันของอดอล์ฟฮิตเลอร์บุกยึดคือประเทศโปแลนด์แต่ถ้าหากถามคนเยอรมันที่เป็นศัตรูกับฮิตเลอร์ก็จะบอกคุณว่าไม่ประเทศแรกที่ฮิตเลอร์บุกยึดก็คือเยอรมนี อดอล์ฟฮิตเลอร์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี 1933 เมื่อเขาเข้ามามีอำนาจก็ค่อยๆกำจัดคู่แข่งทางการเมืองและสถาปนาตนขึ้นเป็นฟูเลอร์แห่งจักรวรรดิไลช์ที่ 3 โดยในช่วงปลายทศวรรษปี 1930 นโยบายของอดอล์ฟฮิตเลอร์ก็เริ่มชัดเจนในแววตาของคนทั้งโลกด้วยการออกนโยบายการกวาดล้างชาวยิวและผู้เห็นต่างหรือคนที่เขาเชื่อว่าต่ำต้อยไม่ให้หลงเหลืออยู่ในแผ่นดิน nazi จึงเริ่มต้นสร้างค่ายกักกันเพื่อกักขังผู้คนเหล่านี้เพราะอดอล์ฟฮิตเลอร์ต้องการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่อยู่ภายใต้ระบอบเดียวกันนั่นคือสังคมนิยม nazi ที่เป็นความฝันสูงสุดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ส่วนทางด้านจักรวรรดิญี่ปุ่นหลังเปิดประเทศเข้าสู่ยุคเมจิพวกเขาก็พัฒนาชาติให้เทียบเท่ามหาอำนาจตะวันตกโดยในช่วงเวลาที่ nazi เรืองอำนาจจักรวรรดิญี่ปุ่นก็เริ่มลุกลานประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อสร้างจักรวรรดิใหม่ในพื้นที่มหาเอเชียบูรพาอันจะเป็นการท้าทายอำนาจของจักรวรรดิอังกฤษ ญี่ปุ่น nazi และอิตาลีจะผนึกกำลังเป็นฝ่ายอักษะเพื่อสร้างระเบียบโลกใหม่ให้อยู่ภายใต้การปกครองของพวกเขาแต่คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าถ้าเหตุการณ์ไม่ได้ลงเอยอย่างที่มันเป็นโลกใบนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรเพราะเมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสได้รับชมซีรีส์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า The Man in the High Castle ทาง Prime ที่เล่าเหตุการณ์ในโลกคู่ขนานผ่านทฤษฎี What If ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหาก nazi และญี่ปุ่นหรือฝ่ายอักษะชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสำรวจโลกคู่ขนานที่ nazi และญี่ปุ่นชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 และประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกากลับกลายเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของทั้งสองประเทศนี้แต่ก่อนจะเข้าสู่ซีรีส์เรามาทำความรู้จักภาพรวมของสงครามโลกครั้งที่ 2 กันก่อนครับผ่านสกู๊ปพิเศษจาก The Watcher นั่นเองครับ แต่ว่าทุกคนครับนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์เท่านั้นคุณผู้ชมทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอ The Man in the High Castle แบบเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube Prime Thailand เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์เพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านกดเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ